สวัสดีครับผมมาพบกับผมนะครับช่องเป้ห่าวโอกิ๊ครับผม ตอนนี้มารีวิวว่าวนกครับผม ว่าวนกตัวนี้ขนาด 150 เซนติเมตรนะครับ ความยาวของปีกนะครับ มาดูครับผมขนาดฝนตกนะครับ ฝนตกครับผม ฝนตกแต่ว่าวบินเฉยนะครับ สุดยอดจริงๆครับผม ขอแค่มีลมนะครับ ดูครับดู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 ยาวไปยาวไป ร่อนดีครับผมขนาดฝนตกนะครับ ฝนตกนะครับตอนนี้ครับผม ฝนตกนะครับ ฝนตกแต่ว่ายังบินครับผม มาตรฐานครับมาตรฐานดูครับดูดูโอ้โหร่อนลมดีครับ ร่อนลมเฉย สุดครับพี่ขอบคุณครับ ฝนตกแต่ร่อนลมนะครับ ดูนะครับ ดูครับดูดูดูของจริงครับของจริง ไม่ได้โม้นะครับ ฝนตกครับตอนนี้นี่ ดูครับสภาพอากาศครับผม ดูครับดูสภาพอากาศครับ แต่ว่าวนกครับผม ว่าวนกบินเฉย <laughs> ทีเด็ดครับผม ใครสนใจก็สั่งมานะครับ ไปไล่นกไล่กา อยู่ที่ทุ่งนานะครับ นี่ครับผม โอ้โหทีเด็ดครับผม บรรยากาศตอนนี้สดๆร้อนๆนะครับ สุดยอดครับผม ฝนตกบินเฉยนะครับบินเฉยเลยว่าวนก โอ้ยครับมารีวิวสั้นๆนะครับโอเค ถ้าที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับฝากติดตามนะครับยูทูบช่องเป้ห่าวโอกิ๊ กด subscribe นะครับกดเลย ให้ดูอีกทีครับผม โอ้โห ร่อนเฉยเลย ไปแล้วครับบ๊ายบายครับผม